สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็แดดดีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะ เทปนะคะ เทป พลาสติกนะคะที่เราพันไว้ตอนเสริมรากทุเรียนนะคะ ซึ่งก็ทำการเสริมรากไปแล้วผ่านไปแล้วประมาณ 2 เดือนนะคะ ติดธุระปะปังนะคะโน่นนี้นั่นก็เลยยังไม่ได้มาแกะสักที เดี๋ยวนี้เราก็จะมาแกะนะคะ แกะพลาสติกนะคะ เป็น ตรงนี้จะเป็นต้นทุเรียนบ้านนะคะทำการเสริมรากกับทุเรียนหมอนทองนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ ติดแล้วนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งเหมือนกันนะคะ ประมาณ2 เดือนแล้วอะค่ะ2 เดือนกว่าละที่ทำการเสริมรากไปนะคะ เดี๋ยวต้นนี้ก็ได้เวลาแกะกันแล้วละค่ะ ติดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ให้เขา โตไปพร้อมๆกันละค่ะนี่ เสริมรากด้วยทุเรียนบ้านนะคะ สองกายเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ต่อทุเรียนบ้านกับต้นทุเรียนหมอนทอง ตอนนี้เขาก็เนื้อเยื่อก็ติดกันแล้วนะคะ สมาน เรียบร้อยค่ะ นี่ก็ปล่อยให้เขาโตไปพร้อมๆกันเลยค่ะ